สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดมนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุนค่ะ วันนี้ไม่มีใช่ไหมคะ วันนี้ มีใครติดตามรายการดวลเพลงชิงทุนบ้างคะขอมือหน่อย โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ กี่สมัยแล้วคะเนี่ย กี่สมัยแล้ว
33แล้ว
33โอ้โห แสดงว่าติดตามจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวมาฟังเพลงต่อไปนะคะมา
ยิ้มยิ้มยิ้ม
บทเพลงนี้นะคะ ชื่อบทเพลงว่าคืนนี้เมื่อปีกายค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ งานวัดปีกลายมีแฟนเคียงกายเดินเที่ยว นิ้วก้อยเรียวเรียวมีเธอคล้องเกี่ยวก้อยเดิน แต่ ปีนี้มันดูคันเขิน ไม่มีคู่เดินเชิญชมเที่ยวงาน ปีนี้ลิเก ดนตรีเขามีคนล้น และภาพยนตร์ มีคนชมอย่างสำราญ เพื่อนสาวสาวเขาอารมณ์หวาน ใบหน้าเบิกบาน มีแฟนเกี่ยวแขนจูจี เศร้า เศร้าแต่เราคนเดียว ขาดคู่เดินเที่ยวเดินเกี่ยวก้อยชมงานนี้ มองเห็นลิเก ร้องจีบกันอยู่จูจี ฉันต้องหลับตาปี คิดถึงคืนนี้เมื่อปีกลา เคยเคล้าคลอกัน ชิงช้าสวรรค์ก็ มี โทคำคืนนี้ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจ ให้หาย ไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลายขอบคุณค่ะ มารวม ปิดทอง ขอบคุณค่ะ เสียงไมค์ก็จะมีหอนๆบ้างนิดนึงนะคะเพราะว่าเสียงไมค์มันใกล้กับตัวลำโพงนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เคยเคล้าคลอกันชิงช้าสวรรค์ก็ มี โทคำคืนนี้ ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจ ให้หายไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลาย มารวม ปิดทอง ขอบคุณค่ะ